เรื่องราวลึกลับที่โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น ที่ไม่ได้เป็นแค่ตำนาน แต่คือเรื่องจริงที่แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ยังขนลุก เรื่องราวของตุ๊กตาที่เส้นผมของเธอไม่เคยหยุดยาว โอคิคุ ของขวัญที่มาพร้อมวิญญาณ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นชื่อ เอคิชิ ซูซูกิ ได้ซื้อตุ๊กตาฮินะสีขาวตัวหนึ่งจากตลาดในฮอกไกโด เพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องสาววัยสองขวบของเขาที่ชื่อว่า โอคิคุ โอคิคุรักตุ๊กตาตัวนี้มาก เธอเล่นกับมันทุกวัน และตั้งชื่อให้ว่า โอคิคุ เหมือนกับชื่อของตัวเอง แต่แล้วเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น โอคิคุเสียชีวิตด้วยไข้หวัดใหญ่ในปีต่อมา ครอบครัวซูซูกิเสียใจอย่างมาก และได้นำตุ๊กตาตัวนี้มาวางไว้ที่ศาลเจ้าเล็กๆในบ้านเพื่อระลึกถึงเธอ เส้นผมที่ไม่เคยหยุดยาว หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องราวประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น เส้นผมของตุ๊กตาโอคิคุ ที่เดิมตัดสั้นในระดับบ๊อบตามสไตล์ตุ๊กตาญี่ปุ่น กลับเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ จนยาวเลยบ่า ทุกคนในครอบครัวตกใจมาก แต่ก็เชื่อว่านี่เป็นวิญญาณของเด็กหญิงโอคิคุที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ และพวกเขาได้นำตุ๊กตาตัวนี้ไปถวายให้กับวัดมันเนนจิในเมืองอิวามิซาวะ พระที่วัดได้นำตุ๊กตาไปตรวจสอบ แล้วก็พบความจริงที่น่าขนลุก เส้นผมของตุ๊กตาที่ยาวขึ้นนั้น เป็นเส้นผมของมนุษย์จริงๆ และไม่ใช่เส้นผมปลอมที่ทำจากเส้นใยสังเคราะห์ ซึ่งทำให้ท่านเชื่อว่า วิญญาณของเด็กหญิงโอคิคุยังคงอยู่ และกำลังเจริญเติบโตไปพร้อมกับเส้นผมที่ยาวขึ้น ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ปัจจุบัน ตุ๊กตาโอคิคุยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่วัดมันเนนจิ และเส้นผมของเธอก็ยังคงยาวขึ้นเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์บางคน พยายามจะหาคำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ ทำให้เรื่องราวของตุ๊กตาโอคิคุ กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่คนญี่ปุ่นใช้ยืนยันการมีอยู่จริงของวิญญาณ เรื่องราวของโอคิคุสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความรักก็สามารถก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างโลกคนเป็นและโลกคนตายได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าบอกใคร